ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มื้อนี้ธรรมภาพรสิพามาพาบักอื้อพี่น้อง เก็บเมล็ดพันธุ์สิเอาบักอื้อมาพาเฮ็ดเอาในไว้แต่เฮ็ดเม็ดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เป็นฟักทอง ไข่ไข่มันเนาะ ผิวนี่จะสวยงามพี่น้อง เนื้อสวย ผิวสวยสีเหลือง สีไข่น่ะนะขย้อนเพิ่นเอิ้นว่าฟักทองไข่มันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นฟักทองที่ มีความมันเป็นพิเศษมื้อนี้ ก็สิมาพาพามาพี่น้องมาเบิ่งพาเบิ่งข้างในว่ามันสิเป็นจั่งใดเนื้อจั่งใด บ่เคยเห็นคือกันเด้พี่น้องเพิ่งปลูกครั้งแรกปลูกอยู่สวนครั้งแรกนี่เพิ่งได้หน่วยซื้อเม็ดเพิ่นมาปลูกเพิ่งได้หน่วยหน่วยแรกเลยนี่หน่วยแรกของสวนเลย หน่วยแรกของสวนเลยสีงามๆพี่น้องจนบ่กล้ากินพุ่นล่ะ บ่กล้าฮอดสิพาเสียดายเนาะ เสียดายมัน ก่อนที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ นี่ก็สิเว้าให้ฟังว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนาะพี่น้องเราต้องเลือกหน่วยที่แก่จัดแก่ที่สุดแล้วก็ เด็ดออกมาจาก ต้นเนาะจากเครือของ บักอือนี่พี่น้องเด็ดออกมานี่ก็ บ่มไว้ประมาณห้ามื้อเนาะห้ามื้อเราจึงพาเอาเมล็ดถ้าสำหรับผู้ใดที่เก็บเมล็ดพันธุ์ ห้ามื้อเราจึงพาเป็นหยังคือว่าห้ามื้อก็เพราะว่า อยากให้เม็ดทั้งในนี่ได้สารอาหารเต็มที่ จาก เนื้อเยื่อข้างในนี่แหละค่ะจาก สะสมอาหารได้เต็มที่ อยากให้เมล็ดอยู่ข้างในนี่สะสมอาหารได้เต็มที่ก็คืออยู่ในระยะห้าถึงเจ็ดวันเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยนี่ประมาณ สองกิโลกว่าๆเนาะ สองกิโลกว่าๆมื้อนี้สิมาพาเด้อพี่น้องเด้อพาแล้วก็สิเอาไปนึ่งเม็ดมันก็สิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไปเนาะ เอาละเด้อพี่น้องเด้อสิพาละเด้อนี่เด้อ อุ้ยมีดพาเขาบ่เนาะ อันดับแรกเนาะเราต้องพาจังสี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพาละได้นี่พี่น้อง พาแล้วพาแล้ว ว่าข่อยคือเสียดายเจ้าแท้เด้ ข่อยบ่อยากพาเจ้าเลย อู้แข็งแฮงพี่น้องเปลือกแข็งเปลือกแข็งหรือมีดบ่เข้าก็บ่ฮู้ เอาพาบ่ตรงล็อกละบาดนี้พี่น้อง ย่านแต่ถึงเม็ดหลายก็เลย เฉียงหน้าเฉียงหลังเลย ย่านแต่พาถึงเม็ดเพิ่นหลายนะ ที่ซ่านี่ว่าเป็นหยังได้ค่ะย่านถือเม็ด โอ้ยพี่น้อง เนื้อเหลืองสวยมากค่ะ เนื้อเหลืองสวยมาก เม็ดก็น้อยเถอะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ เราก็จะทำการควั่นเม็ดออกนะคะ เราก็จะทำการควั่นเม็ดออก เม็ดบัวหลายพี่น้อง มีเม็ดอยู่หน่อยหนึ่ง เม็ด เมล็ดพันธุ์มีค่าดังทองคำเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเฮาก็บ่สามารถที่เฮาก็ คันเฮามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่น เฮาก็สะสมของเจ้าของปลูกไปเรื่อยๆ พัฒนาของเจ้าของไปเรื่อยๆ เมล็ดพันธุ์นี่จะปลูกทุกปีเด้อพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ที่ดีเฮาต้องปลูกทุกปี เป็นหยังคือต้องปลูกทุกปี เพราะว่า จะให้เพิ่นได้พัฒนาสายพันธุ์ ไปเรื่อยๆเนาะ พัฒนาตัวเจ้าของให้ทันต่อโลก ต่อ อุณหภูมิของโลก ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก ให้ทนโลก เพราะว่าสมัยทุกมื้อนี้ สารเคมีหลายพี่น้อง สมัยทุกมื้อนี้สารเคมีหลาย สมัยแต่กี้นั่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้นำหัวไร่ปลายนาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปอั่น เน็บเน็บเน็บไว้นำ ข้างโพนข้างหยังจั่งซี้ก็ได้กินพี่น้อง คุมื้อนี้ ยากเนาะพี่น้อง ยากได้กินแหน่ เพราะว่าโรคก็ดื้อต่อยา ยาก็หลายพี่น้อง สารเคมีนั่นแหละ หลาย นี่ค่ะเนื้อ เนื้อสวยมาก สีเหลือง เหลืองทอง สีเหลืองทองเลยพี่น้อง สีเหลืองทองแล้ว เม็ดก็ได้แค่นี้ค่ะ เม็ดก็ได้ซ้ำนี้พี่น้อง แล้วก็สิเลือกออก เลือกแล้วก็สิเอาไปแช่น้ำ เลือกเม็ดที่ฟู ฟูแล้วก็คัดทิ่มแล้วก็เลือกเม็ดที่จมไว้ถ้า ตากแดดเก็บเม็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ พามาปาดบักอื้อซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิพา เอาลงทดลองปลูกลองเบิ่งว่าสิเกิดบ่หรือจั่งใดเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามนี่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจในการทำคลิป ส่วนข้างหลังของนภาพรนี่ก็จะเป็นอุโมงค์ผักเนาะ อุโมงค์ผัก ที่ถ่ายให้ดูในตอนแรก อุโมงค์ผักก็กำลังเตรียม ถุงปลูกกำลังเตรียมสถานที่ปลูก เดี๋ยวจะอัปเดตให้ลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามนี่เด้อจ้า